การสร้างเสริมทักษะการเรียนรู้วิชาชีพบัญชียุคดิจิทัลของนักศึกษาหลักสูตรบัญชีบัณฑิตด้วยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning 1. สร้างแรงจูงใจโดยการบูรณาการการเรียนการสอนโดยเชิญผู้ประกอบวิชาชีพมาถ่ายทอดความรู้ในรายวิชานะคะ 2. ออกแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการ 3. การจัดการเรียนการสอนที่แบบสนุกแล้วก็เน้นอาจจะเป็นเกมนะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายการขับเคลื่อน การจัดการการสอนแบบเชิงรุกนะคะ เพื่อลดการบรรยายเพิ่มการเรียนรู้ ACC 327 การบัญชีและภาษีอากรนะคะ มีการพัฒนากรณีศึกษาระหว่างผู้รับผิดชอบรายวิชากับผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีนะคะ โดยแบ่งเนื้อหาการสอนในส่วนของการบันทึกข้อมูลบัญชีด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ทั้งระบบคลาวด์และระบบ ERP และก็มีในส่วนของการสอนเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกบัญชีภาษีอากรนะคะ โดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตและในส่วนของสุดท้ายก็คือในส่วนของการจัดกิจกรรมฐานปัญหาภาษี โดยได้รับความร่วมมือจากชมรมสำนักงานบัญชีจังหวัดปทุมธานี ในการออกแบบการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาก็คือสร้างฐานกิจกรรมทั้งหมด 7 ฐานภาษีนะคะ ให้นักศึกษาร่วมกันเรียนรู้นะคะ ร่วมกัน